เอามาครับ มา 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 เอ๊ะ เห็นบ่ เออ อีคิว เป่าปี๊ดแล้วดึงเลยนะ อีคิวนะ
โอเค
เข้าใจไหม อีคิว
เป่าปี๊ดแล้วดึงเลย เป่าแล้วดึงเลย
ชมพูพร้อม เหลืองพร้อม
ดึง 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 ดึง
เอา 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 ดึงไป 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 ดึงไปดอกนี้ ชมพูยอมไหม เหลืองยอมไหม เหลืองไม่ยอม ชมพูไม่ยอม เหลืองไม่ยอม ชมพูไม่ยอม ต้องดึงกัน ดึงกัน โอ้ย ขาลากเอ็ดเล่นละบัดนี้ โอ้ย เรียบร้อย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีความชีวิตนะครับ